ครับผมสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องรามสูร channel นะครับผมวันนี้วันที่ 4 นะครับผมกันยายนพศ 2565 นะครับผมวันอาทิตย์นะครับวันหยุดสุดสัปดาห์เด้อพี่น้องครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนจะเข้ามารับเองนะครับผมรบกวนนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามก่อนเด้อเผื่อบางทีไม่อยู่ร้านนะครับผมพี่น้องจะได้มาไม่เสียเที่ยวนะครับผมครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับสินค้านะครับเกี่ยวกับตู้ลำโพงนะครับครับเดี๋ยวมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมจะมาไล่นำเสนอให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับผมท่านไหนเข้ามาแล้วเด้อพี่น้องครับรบกวนกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลาลงคลิปใหม่นะครับจะได้เห็นพร้อมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับผมเริ่มจาก rack ตัวนี้นะครับผม rack นะครับเป็น rack นะครับหุ้ม Kevlar นะครับผมแต่ว่าตัวนี้ครับผมเจ้าของเดิมน่าจะ ครับผมตั้งตากแดดไว้นะครับผมเพราะว่าตัวนี้นะครับ ไอ กระดาษยางที่ติดนะครับที่ติดตรงเคลือบมานะครับผมยังไม่โดนแกะออกเลยครับผม อันนี้โดนแดดจนกรอบนะครับผม แต่ถ้าแกะออกก็จะเงานะครับพี่น้อง ครับผมแต่น่าจะแกะยากแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะไปตากแดดนานนะครับผมตัวนี้ครับผมที่เห็นอย่างนี้ก็คือไม่ใช่สีถลอกนะครับผมตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกหุ้มนะครับนี่ครับจะเป็นพลาสติกหุ้มไอตัว โฟมิก้านะครับนี่ครับ จะเป็นพลาสติกหุ้มตัวโฟมิก้าเด้อพี่น้องอันนี้เป็น rack โฟมิก้านะครับพี่น้องนี่ครับผมถ้าแกะออกมันก็จะเงาอย่างนี้ครับผม นี่ครับพอจะเห็นไหมครับถ้าแกะออกมันจะเงานะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะหมดสภาพแล้วนะครับ อันนี้นะครับผมราคาแบ่งปันพี่น้องนะครับผมครับผมตัวล่างนะครับตัวล่างมีฝานะครับมีฝาครบนะครับ หน้าหลังนะครับผมเป็น rack ขนาด 4U นะครับผม ครับผม 4U ลึก27นิ้วนะครับ 4U ลึก27นิ้วนะครับนี่ครับพี่น้อง ครับผม 4U นะครับลึก27นิ้วนะครับตัวนี้ ครับผมตัวล่างนะครับพร้อมฝานะครับ 1,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งครับผมราคานี้พร้อมจะส่งเด้อพี่น้อง พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมครับมีฝาหน้าหลังครบนะครับส่วนตัวข้างบนนะครับไม่มีฝาให้นะครับไม่มีฝาให้ก็ ขอ700พอนะครับผม700 บาทนะครับส่งให้ฟรีเลยทั่วไทยนะครับท่านไหนสนใจเด้อสำหรับ rack นะครับแล้วก็หม้อดึงไฟนะครับผมหม้อดึงไฟสยามนีออนนะครับ60แอมป์นะครับตัวนี้มีมาให้พร้อมปลั๊กนะครับมีวัดโวลต์วัดแอมป์ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับมีสายให้พร้อมนะครับตัวนี้ 5,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ตู้ข้างล่างนะครับผมตู้ข้างล่างเป็นตู้ออเดอร์6นะครับผมตัวนี้คือแกะฝาออกให้พี่น้องดูเด้อตะแกรงเป็นตะแกรงฉีกนะครับ เป็นตู้ออเดอร์6 15 นิ้วนะครับผมตัวนี้ครับผมจัดให้พร้อมดอกนะครับนี่ครับดอกเดิมๆนะครับยังไม่เคยผ่านมือหมอนะครับตัวนี้ดอกเป็นดอก 15 นิ้วนะครับ15 นิ้ว NPE นะครับผมเป็นรุ่น 15A75 นะครับตัวนี้เป็นไว้3นิ้วนะครับ800 วัตต์นะครับพี่น้องเป็นดอกโครงหล่อเด้อครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมตู้พร้อมดอกนะครับนี่ครับดอกตามนี้เลยนะครับใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ตามภูเขานะครับผมแล้วก็ตู้นะครับตู้เสียงกลางเด้อครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมเป็นกลางแหลมนะครับผมตัวนี้ก็จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับผมจะมีรอยร้าวนะครับมีรอยร้าวแต่ก็ไม่แตกไม่หลุดนะครับพี่น้องครับผมไม่หลุดนะครับก็ยังติดอยู่นะครับ ใช้งานได้ปกติดังทุกดอกนะครับเดี๋ยวผมพามาดูรอบๆนะครับ นี่ครับหูจับก็จะเป็นหูจับเหล็กนะครับด้านหลังก็จะเป็นเพจแบบนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับพี่น้องท่านไหนสนใจ เดี๋ยว วันนี้ผมมาจัดโปรให้พี่น้องแบบแบ่งปันไปเลยดีกว่าครับผมท่านไหนสนใจนะครับผมเฉพาะวันนี้เด้อเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะครับผมคู่นี้ครับผม 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับคู่นี้ครับผม 2,500 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งทั่วไทยครับผมพี่น้องฟังไม่ผิดครับผมราคานี้บอกเลยว่าโคตรถูกนะครับผมแล้วก็มาอีกตู้นึงนะครับผมเป็นตู้ W80 นะครับผมเป็น W80 นะครับตัวนี้เป็นตะแกรงฉีกนะครับผมเป็น ขอบเหล็กนะครับผมขอบเหล็กไม้อัดแท้20 มิลนะครับผมตัวนี้ก็พร้อมดอกนะครับพร้อมดอกนาโนวาโครงปั๊มนะครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับผมราคานี้รับเองเด้อพี่น้องแล้วก็มาที่ตู้เสียงกลางนะครับผมตัวนี้ตู้เสียงกลางนะครับก็ ตัวนี้จะมีตำหนิอยู่ที่นะครับผม คู่นี้นะครับผมคู่นี้นะครับผมดอกขาดนะครับพี่น้องเอาไปซ่อมเองนะครับนี่ครับยังไม่เคยแกะนะครับยังไม่เคยรื้อนะครับพี่น้อง ครับผมนี่ ครับผมยังไม่เคยแกะนะครับพี่น้องเอาไปซ่อมเองเด้อครับผมเดี๋ยวผมแบ่งราคาถูกๆให้นะครับผมตัวนี้ครับผมตัวนี้เป็นดอก400วัตต์นะครับผม MS 400วัตต์นะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับผมคู่นี้นะครับผมคู่นี้นะครับพร้อมดอกขาด2ดอกนะครับ 2,500 บาทนะครับคู่นี้เด้อ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งให้เลยทั่วไทยนะครับ 2,500 บาทพอครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมครับก็ตกแค่ใบละพันนะครับผมพี่น้องบอกเลยว่าคุ้มนะครับผมคุ้มเลยนะครับนี่ครับผมได้ ตู้พร้อมดอกนะครับไปใช้งานเลยนะครับผมนี่ครับตามนี้เลยนะครับครับผมก็จะมีตำหนิตรงนี้หน่อยนึงนะครับพี่น้องนี่ครับผมคู่นี้นะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับนี่ ครับผมท่านไหนสนใจเด้อครับผมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับดอกแหลมดังปกตินะครับทั้งสองดอกนะครับตัวนี้ก็เดิมๆนะพี่น้องเดิมๆนะครับตัวนี้ก็เดิมแต่ว่าไว้มันขาดนะครับพี่น้องก็เอาไปซ่อมเอานะครับนี่ครับเป็นไม้อัดแท้นะครับผมไม้อัดแท้15 มิลนะครับด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนนะครับ ท่านไหนรับไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับตัวนี้เอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับคู่นี้นะครับผม 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมราคาบอกเลยว่าโคตรถูกนะครับพี่น้องครับผมและก็ มีเข้ามาใหม่นะครับผม4ใบนะครับผมเป็นตู้แผ่นดินไหวนะครับตู้แผ่นดินไหวตัวนี้เป็นขอบเหล็กนะครับขอบเหล็กนะครับไม้อัดแท้20 มิลขอบเหล็กสีระเบิดสีสวยเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอน ครับผมนี่ครับด้านหลังเป็นสเปคคอนนะครับผม ตัวนี้ ครับผมสภาพมาเยี่ยมนะครับพี่ดูสีกันชัดๆเลยนะครับ ตัวนี้ตู้แผ่นดินไหวนะครับ ผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของค่ายไหนเด้อพี่น้องนี่ ครับผมมีเข้ามา4ใบนะครับมีเข้ามา4ใบนะครับท่านไหนสนใจนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับ ครับผมราคานี้รับเองเด้อพี่น้องครับผมค่าส่งตัวนี้น่าจะแพงนะครับเพราะว่าน้ำหนักน่าจะเกิน60โลนะครับครับค่าส่งเพราะว่าผมสะดวกส่งนะครับเฉพาะนิ่มเอ็กเพรสนะครับผม ค่ายอื่นครับผมไม่สะดวกจริงๆนะครับเพราะว่าต้อง เข้าไปส่งไกลนะครับผมอันนี้ขอท่านที่พร้อมนะครับแล้วก็สะดวกเข้ามารับเองเด้อพี่น้องสำหรับตู้แผ่นดินไหวนะครับผมมีทั้งหมด4ใบนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับผมราคานี้รับเองแต่ก็ตู้ 21 นิ้วนะครับผมเป็นโบวี่นะครับของช่างน็อตนะครับของช่างน็อตตัวนี้ก็เป็นขอบเหล็กสีระเบิดนะครับเป็นอาร์ที 20 มิลนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ใบละ 2,000 บาทเหมือนกันนะครับผมแต่ก็มาดูที่ตู้กลางนะครับผมนี่ครับตู้กลางเป็นตู้กลาง2x1นะครับใส่แหลมตอง8ได้ครับหรือว่าจะใส่เป็นปากแต่ได้นะครับตัวนี้ใส่เป็นปาก8x8เด้อพี่น้องนี่ ครับผมนี่ใส่ได้เลยนะครับตู้นี้นะครับผมเป็นของช่างน็อตนะครับเป็นของช่างน็อตเด้อครับผมนี่ครับไม่ธรรมดาครับปกติครับผมรุ่นนี้จะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับจะสวยนะครับอันนี้เป็นตะแกรงตัดนะครับเป็นตะแกรงตัดเด้อพี่น้องนี่ครับ เป็นของช่างน็อตครับผมน็อตซาวซิสเต็มนะครับนี่ครับผมสีสวยเลยนะครับผมท่านไหนสนใจนะครับตัวนี้เป็นตู้เปล่านะครับตู้เปล่า2x1นะครับของช่างน็อตนะครับครับผมของค่ายน็อตซาวนะครับมหาสารคามนะครับท่านไหนสนใจเด้อตัวนี้ครับผม ตัวนี้นะครับผมเปิดราคานะครับผมใบละ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมใบละ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับตู้ช่างน็อตนะครับสภาพใหม่ๆนะครับสภาพใหม่ๆที่สวยเลยนะครับผมเป็นของช่างน็อตแท้ 100% นะครับตัวนี้ นี่ครับตอนไหนหาอยู่เด้อนี่ครับเป็นของน็อตซาวนะครับนี่ ครับผมสวยๆเลยนะครับผมเป็นกรอบเหล็กนะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้ ตาภูเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับสวยๆนะครับผมมีพรมปูมาให้เรียบร้อยนะครับครับผมตัวนี้เสียงดีมากนะครับผมใส่แหลมตองแปดได้ใส่ปากแต่ได้นะครับผมเป็นตู้12นิ้ว2x1นะครับผมใบละ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยแล้วก็มาอีกหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวสุดท้ายเด้อพี่น้องตัวนี้ครับผมตัวนี้เดี๋ยวผมจัดราคาแบ่งปันให้นะครับผมเป็นตู้เจบินแฟดนะครับตู้เจบินแฟดอันนี้เฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองได้เด้อพี่น้องครับผมดอกนะครับผมดอกเป็นดอกนี่ครับ เป็นดอก PA นะครับดอก PA ตัวนี้จะเป็นตัว PCM นะครับตัวสีดำนะครับเป็น PCM ตัวสีดำเด้อพี่น้องนี่ครับผมไม่เล็กใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ครับผมเป็นของ P Audio นะครับ นี่ครับผมตัวนี้ก็เป็นดอกตัวเดียวกันนะครับผมแต่ว่าเขาเปลี่ยนหมวกมานะครับผมเป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยครับเป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดนะครับครับผมแต่ตัวนี้เปลี่ยนหมวกมานะครับตัวนี้เปลี่ยนหมวกมานะครับพวกนี้จะเป็นหมวกเดิมทั้งหมดนะครับทั้ง3ใบนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเด้อนี่ครับ3ใบจะเป็นหมวกเดิมนะครับส่วนตัวนี้เปลี่ยนหมวกนะครับแต่ว่าเป็นดอกรุ่นเดียวกันนะครับทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้เป็นไม้อัดแท้20มิลนะครับไม้อัดแท้20มิลเลยนะครับผมหน้าเป็นหน้าผ้านะครับเป็นหน้าผ้าแบบนี้นะครับครับใส่เข้าไปก็สวยอยู่ด้วยพี่น้องนี่ครับผมครับผมตัวนี้เหมาะสำหรับรถแห่นะครับงานคาราโอเกะนะครับผมเสียงเบสนุ่มลึกลอยนะครับลอยไกลนะครับผมตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวพามาดูด้านหลังเด้อครับผมไม้อัดไม่ผุไม่บวม 100% นะครับด้านหลังก็จะเป็นสเปคอนนะครับนี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นสเปคอนแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะพี่น้องครับผมตัวนี้บอกเลยว่าตั้งใจฟังราคาดีๆพี่น้องครับผมอันนี้ราคาแบ่งปันนะครับผมหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับผม เฉพาะท่านที่สะดวกเข้ามารับเองเด้อครับผมใบละ 3,500 บาทนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ตู้นะครับตู้แฝดนะครับ18 นิ้ว 2 ดอกนะครับครับผมใบละ 3,500 บาทนะครับบอกเลยว่าราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับผมดอกใช้งานได้ปกติทุกดอกนะครับพี่น้อง นี่ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูหน้าดอกชัดๆนะครับผม นี่ครับผม ครับผมตัวนี้เปลี่ยนหมวกมานะครับแต่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ นี่ครับผมดูกันชัดๆเด้อพี่น้อง นี่ครับผม ครับผมบอกเลยราคานี้นะครับหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับผมครับผมพร้อมใช้งานนะครับผมนี่ตู้แฝดนะครับ18 นิ้ว 2 ใบนะครับ พร้อมตู้พร้อมดอกนะครับใบละ 3,500 บาทนะครับผมครับผมท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนก็เน้นโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมครับผม ก็ท่านไหนนะครับที่จะเข้ามานะครับผมรบกวนให้โทรเข้ามาสอบถามก่อนเด้อเผื่อไม่อยู่ร้านนะครับจะได้ไม่มาเกอร์นะครับผมแล้วก็ท่านไหนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ